มีวุฒิ ม.สาม เรียนต่อก็บ่จบ ญ้อนผมมักหลบคบหมู่ก็หมู่ดีดี พากินเอ็มร้อยสมขวดน้อยสี่สิบดีกรี เซ็กซี่แล้วก็หนี ลอยออกป่องประตู ญ้อนครูใจร้ายผมถึงบ่อยากเข้าเรียน ปากกาที่ผมเขียนเก็บได้อยู่โรงอาหาร วิชาอังกฤษวิทย์คณิตครูเป็นตาย้าน ตัวผมเลยคร้านหลบครูไปอยู่เถียง มาซุมื้อนี้ครูเซ็กซี่เหลือเกิน ว่าสิยูเทิร์นเอาการบ้านไปส่ง สิแต่งขันห้าไปขอขมาตรงตรงรายงานย้อนหลังไปส่ง คุณครูสิว่าจั่งใด ข้อยอยากขึ้นครูอยากขึ้นครูแท้น้อ สิว่าหยังบ่หากขอเรียนภาคค่ำ อยากขึ้นครูอยากไหว้ครูอีกครั้ง แต่ก่อนแต่กี้คือมีแต่ครูดำดำ บัดซุมื้อนี้ละฮอดบ่มีหม้องดำ หุ่นก็ดียิ้มก็หวาน ผมเลยสิขอขึ้นครู ญ้อนครูใจร้ายผมถึงบ่อยากเข้าเรียน ปากกาที่ผมเขียนเก็บได้อยู่โรงอาหาร วิชาอังกฤษวิทย์คณิตครูเป็นตาย้าน ตัวผมเลยคร้านหลบครูไปอยู่เถียง มาซุมื้อนี้ครูเซ็กซี่เหลือเกิน ว่าสิยูเทิร์นเอาการบ้านไปส่ง สิแต่งขันห้าไปขอขมาตรงตรงรายงานย้อนหลังไปส่ง คุณครูสิว่าจั่งใด ข้อยอยากขึ้นครูอยากขึ้นครูแท้น้อ สิว่าหยังบ่หากขอเรียนภาคค่ำ อยากขึ้นครูอยากไหว้ครูอีกครั้ง แต่ก่อนแต่กี้คือมีแต่ครูดำดำ บัดซุมื้อนี้ละฮอดบ่มีหม้องดำ หุ่นก็ดียิ้มก็หวาน ผมเลยสิขอขึ้นครู อยากขึ้นครูอยากขึ้นครูแท้น้อ สิว่าหยังบ่หากขอเรียนภาคค่ำ อยากขึ้นครูอยากไหว้ครูอีกครั้ง แต่ก่อนแต่กี้คือมีแต่ครูดำดำ บัดซุมื้อนี้ละฮอดบ่มีหม้องดำ หุ่นก็ดียิ้มก็หวาน ผมเลยสิขอขึ้นครู สิได้บ่น้ออาจารย์ หากแต่งขันห้าไปขึ้นครู